ทั้งที่เราดีนะ เกิดมาทั้งทีต้องฆ่าต้องสั่งหรอกเพราะอะไรรู้ไหม ควายบูอยากเป็ดไก่ตายมันไปทำอาหาร ยากเลยนะมาหามาบุคคลแต่นะ คนตายอ่ะปรุงอะไรไม่ได้ มันเหลือแต่กระดูกเท่านั้นที่อยู่ในเมนูถูกไหม ก็ลากออกมา แต่มันก็กระดูกอ่ะในสัตว์พวกนี้มีมูลค่านะไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาทุกอย่าง สรรพสัตว์เนี่ยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมคะ ปลาแบบปลาไหลปลาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเป็นปลามันมาก สรรพสัตว์ที่อยู่ในท้องทะเลเยอะๆจนแบบเยอะ แต่ละแห่งแต่ละแห่งแต่ละแห่งแต่ละที่ เนี่ยข้างล่างเนี่ย ข้างล่างที่มันกระจัดกระจายเนี่ยของปลาฉลามมาดูดีๆนะอันนี้แมวน้ำเห็นไหมคะอันนี้พวกเนี้ยแบกว่ายอยู่เนี่ย มันต้องมองให้ด้วยปัญญา พวกฉลามพวกเนี้ยพวกแมวน้ำพวกอะไรทั้งหลายทั้งหลายเนี่ย เนี่ยเหมือนปลาคาร์ปลากระเบนปลาทั้งหลายอะไรเนี่ยปลาขวดปลาอะไรเนี่ย ปลาทุกทีมันก็อยู่ในนี่แหละอยู่ในน้ำ เมื่อมันอยู่ในน้ำแล้วเนี่ยมันก็ความไม่พอใจเราเองเราก็ต้องกินอาหารถูกไหมไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกปลาอะไรกุ้งหอยปูปลาดีทั้งหมดอย่างเงี้ยอันนี้ก็สัตว์ทั้งหมดที่อยู่ในทะเล นะคะแต่มันก็หนีไม่พ้นเราเราต้องหาเรากินมัน อยู่กี่พันกิโลอยู่กี่พันไมล์มันก็หา ก็จะเอามาบริโภคปลาต้นปลาทูน่าเห็นไหมคะปลาแซลมอนเนี่ย เนี่ย ก็อยู่ในนี้หมด ถ้ามันเป็นปลาที่เป็นแต่ คนเราเกิดมาสิ่งที่เปลืองที่สุดคือการบริโภคเห็นไหมคะ บริโภคจริงทำไมอ่ะ เรากินลงไปเนี่ย ใจเรามี32คนนะในร่างกายนะส่วนเหมือนแม่สีตับแตประมาณ4นะ3 หรือ4 เมตรตับโจรลงมาขยะ ถูกไหมเพราะมันเลี้ยงมันไปกินเป็นต้นเราก็กินอะไรมาใช่ไหม เราก็ต้องรู้ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ยไม่กินแต่ช้างหรือไม่ม้าควายเนื้อสารพัดเนี่ยกินหมด แม้กระทั่งแมวคุณบอกที่เขาก็กินเพื่อนมีเพื่อนอยู่คนเราให้กินแมว โอ้ยตายแล้วก็ไปพูดเรื่องไข่อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง อร่อยมันเป็นสัตว์เนาะ กินเสร็จแล้วเสียว่านั่นจะกินอะไรรู้เปล่าเขากลัวว่าไก่ค่ะแล้วมึงดูหัวมันเห็นมึงมากเลยหัวแมว